สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง iammos นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการ ปลดล็อกหน้าจอนะครับ วิธีการปลดล็อกหน้าจอนี้คือยังไงนะครับ ก็คือ เรานะครับปลดการปลดล็อกออกไปเลยนะครับ หรือผมจะยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นเนี่ยผมจะปิด ตัวนี้ไว้นะครับ กดปุ่ม power นะ ผมจะเปิดปุ๊บปุ่ม power นะครับ ก็จะเป็นภาพหน้าจอนะครับ โหมดแบบเป็นอันเนี้ยเป็นโหมดกุ้งของผมนะครับ ก็คือเราจะต้องล็อกหน้าจออีกทีนึงนะครับ ปัดนะครับเลื่อนมันถึงจะเข้าหน้านี้ได้นะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่อยากที่จะปัดหรือเลื่อนนะครับ ก็สามารถที่จะใช้วิธีของผมได้เลยนะครับ ก็ปลด การล็อกหน้าจอออกไปนะครับ ไม่มีการล็อกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เข้ามาในการตั้งค่านะครับ จากนั้นไปคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ การตั้งค่าเพิ่มเติมเนี่ยต้องเข้าไปในโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ใครที่ยังไม่ได้เปิดก็สามารถไปเปิดได้นะครับ ผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้อยู่นะ จากนั้นเข้าไปสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ปุ๊บ ก็จะเห็นคำว่าอย่าใช้หน้าจอล็อกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอย่าใช้หน้าจอล็อกเห็นไหมครับ เห็นไหม ตรงนี้มันยังไม่ติ๊กเป็นสีเขียวนะครับ ผมจะติ๊กเป็นสีเขียวนะปุ๊บ สีน้ำเงินนะครับพูดผิดนะ เป็นสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้เรา ใช้โหมดนะครับ ไม่มีการล็อกใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่าใช้หน้าจอล็อกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูเดี๋ยวผมจะกดกลับนะครับ โอเค เดี๋ยวจากนั้นผมจะกดปุ่ม power ตัวนี้นะครับ ปุ๊บ ดับไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะกดปุ่ม power อีกทีหนึ่งนะครับ ปุ๊บ มาแล้วนะครับ ไม่มีการล็อกใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะ ไม่มีการล็อกใดๆทั้งสิ้นนะครับ โหมดนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ใครที่มีข้อมูลหรือมีอะไรที่เป็น ไฟล์ที่สำคัญนะครับ แนะนำไม่ต้องเปิดโหมดนี้นะครับ ก็คือมันอันเนี้ยมันไม่มีความปลอดภัยนะครับ ก็คือเราต้องการที่จะใช้งานอย่างรวดเร็วแค่นั้นนะครับ เราอยากจะ ใช้งานได้ทันทีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลาในการสแกนนิ้ว หรือเสียเวลาในการ หน้าจอพินอะไรต่างๆนะครับ ก็คือเราเปิดก็คือได้เลยตัวนี้นะครับ ได้เลยนะ ไม่มีการล็อกหน้าจอใดๆทั้งสิ้นนะครับ รวดเร็วทันใจมากๆนะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดโหมดผู้พัฒนาแล้วก็ปิดการล็อกหน้าจอนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าหากเป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย